บูให้มันแรงกว่านี้นะพี่
เฮ้ยตู้โทรศัพท์อยู่นู่นนะเว้ยเดินไปตรงนั้นนั่งตรง
ในเจ็ดสิบพี่ยังตามไม่ทันเลยบูให้มันแรงกว่านี้นะ
คิดสั้น โอ้โหนี่นะไอ้คือบุเติมว่าน่าจะเติมโตเนาะ
แต่รถมันแรง
แม่น
ให้ให้มัน
เจ้าก็รู้อยู่แล้ววันทุกความเวอร์ไว
อันไหน
โอ้ยมันถูกคอ
พี่เห็นมาผมอยู่ข้างหลังซัด
มันคือขายบ้านนอก
เวอร์ไวพี่มันใช้ได้
ซัดแบบ
เครื่องมันนิ่มเลย
ทุกอัน
อันนี้รถรถไม่ค่อยแรงวันนี้
แล้วแบบเข้าเกียร์เข้านิ่มมากนิ่มมากเลย
ไอ้เรื่องไหนอ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าไหม
ไอ้เรื่องไหนอ่ะ
แต่แซงผมไม่ได้อ่ะ
นี่ตาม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 
คอยตาม รถอาร์มจับเออ
โอ้ย
ตัดเลยว่าร้อยยี่สิบห้าผมอ่ะ
เลยว่า
พูดแล้วอ่ะ
มันคือจะมีขัด
โอ้โหแต่
พี่ ไม่พี่ไม่พี่ไม่
ภาษาเนี้ย
พี่มัน
คัดเลยอ่ะ
บ้าน
หลายตังค์นะ
ภาษาเนี้ยคน
มันมีมันมีสองอันมีขัด
ตามเขาพี่
นั่งไม่ห่างพูดไม่ได้นะ
เต็มแปด ร้อย
มึงเข้าใจไหมคือ
กับร้อยยี่สิบห้าที่มีขัด
ถ้ารอบกูอ่ะรถกู
ด้วย
วิโอวิโอวิโอ
แล้ว
ไม่ใช่อันนี้มันมันเพิ่มคลัตช์ไปมันเอา
วิโอ
มันจะ
มาแล้ว
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ลบ
มัน
เปลี่ยนแปลงมา
ครับ
เออเปลี่ยนแปลงแล้วเอาใส่คลัตช์เข้าไป
เมาเมา
มันจะวิ่งอย่างเดียวมันจะมันจะไปอ่ะแต่ว่า
เข้าใจปะ มันไม่
เปลี่ยนแปลง
มันเอาเอาเครื่องดีมาแต่มัน
กูกูยั้งไว้กูยั้งไว้สี่สิบ
สูบไปครับ
รอพวกมึงอ่ะ
พวกไม่อยากกินทำทา
กูก็ไม่อยากแซงหรอก
บอ
พี่ว่า
จริงๆ
ดี้เทศถึงมีดีมั้ยเนี่ย
กูจะจี้ตูดมึง
แต่
เอาไปวันเดียว
อ่ะกูเกรงใจกลัวมึงเบรกขึ้นมาแล้วชน
นาทีนาที
ลา
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เออผมไม่เคยขับรถมันไกล
ถ้ามึงจี้อ่ะมึงจี้ได้ตรงเนี้ยแหละทางเข้าเนี่ยมึงจี้ได้แน่นอนรับรอง
แล้วเสียงนะ จะ
ตาม
มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ
แรง
แรงครับ
เสียงมา
แต่
บริกรได้เลย
แต่ แต่ผมไม่เห็นถ้าผมไปเบิ่งเนี่ย
ผมไม่ยังครับผมผมยกผมยกมาครับ
ก่อนเราแรงครับตอนนั้น
เอามานั่งทำกันเอา
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไปเบิ่งเนี่ยผมไม่เคยเห็น
พี่ไม่น่าไปปรับลงเลย
ผมคือเดียวไม่เห็น
ฮะ
งั้นพี่ซัดไกลๆดี
ตั้งไฟจะตัดไฟ ไม่ไม่ไฟมันต้องกระตุกเอาทุกทีนะพี่
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำบุญครับ
เอามาเอามาตั้งแต่นู่นนี่พี่ไม่ได้ตั้งไฟ
ผมแล้วใคร
ทำบุญครับนอกสถานที่ครับ
เอาที่
แต่
พี่นึกว่าพี่เบรก
รักชีวิตครับพันธมิตรสู้ๆ
พี่วิ่ง เร็วขนาดนี้นึกว่ามันไปเรื่อยๆมันพี่เอ๋
แต่ทุกคนครับ
มาใช่ไง
ฟังผมครับรถใครไม่มีน้ำมันครับ ตอนกลับนี้ลำบากนะครับ
รถผมครับรถผม
ขากลับรถกูเต็มถังแต่ขาขาก็หมด
เฮ้ยบัดดี้กูอยู่ไหนวะ
พี่ต้อมีน้ำมันไหมครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้สักครึ่ง
ไม่เป็นไรเรายันได้ทีละสองคัน
อย่าเลยรถต้อรถต้อถึงมีน้ำมัน